อย่าลืมสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน สิ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรานะชาวพุทธเนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่าชนกกรรม กรรมที่ทำให้เราเกิดนี่แหละ จึงจะเรียกว่าตัวเจ้ากรรมนายเวรตัวจริงนะ เจ้ากรรมนายเวรทำให้เราเกิดมา หน้าตาอย่างเนี้ย นะมียีนที่กำหนดไว้ว่าพออายุถึงเท่านี้จะต้องเป็นโรคอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย นี่แหละตัวเจ้ากรรมนายเวร นะ แก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ นะเราเราเป็นทายาทของกรรม นะคือของเจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นแหละมันส่งผลให้เรามาเป็นอย่างนี้มันต้องเป็น นะ แล้วชาวพุทธจะทำยังไง ชาวพุทธก็คือว่ามีกรรมส่งผลให้เราเจอสถานการณ์ปัจจุบันอย่างนี้ เราทำกรรมใหม่ที่ดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อิทธิพลของกรรมใหม่เนี่ยมันจะลดอิทธิพลของกรรมเก่าที่ไม่ดีลงไป นี่คือหลักของชาวพุทธนะ